บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหพิธีกรสวยจริงๆเลย
เธอ ต้องยอมเนาะแต่เขาหล่อจริงอะเธออ่ะเดี๋ยวมามอยกันต่อเรื่องผลงานอยากควักอยากล้วงกระเป๋าเธอแล้ว
เธอจะล้วงกระเป๋าฉันเหรอ
ใช่ฉันอยากควักอยากล้วงเลย
ไม่ให้ล้วงหรอก
อ่ะให้ปัดกันล้วงก็ได้ฉันยืนดูก็ได้
มา
ใครก่อนปล่อยฉุบไหม
ได้เลย
คุณก่อนเลย
เอายิงชุบ
อ่ะเป่ายิงฉุบเออ
คุณก่อนเลย
ผมก่อนใช่ไหมโอเค
อ่ะของจะไปให้โฟร์ล้วงได้ไหมคะ
แปลกๆ
ก็กินกระเป๋า
อ่ะอยากล้วงอะไรล้วงเลยเพื่อน
อ่ะ
<laughs> ล้วงกระเป๋า
นี่อ่ะแรกอย่างแรกขาดไม่ได้กระเป๋าตุง
ตัง
โอ้โหไม่ขัดเลย
ก็รอคนเออ
กระเป๋าตัง
เออ
มีกระเป๋าตัง
อุ้ยเธอสงสารน้องเหมือนกันนะเธอ
โอ้โห
อะไร
ตายแล้วเธอ
พี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เออต้องยอมเขานะเธอ
กลับบ้านโอ้โหแล้วคุณกดเงินโอ้โห
โอ้ยดูสิเออ
นานโอ้ย
เฮ้ยอันนี้คือว่าอันนี้ดูไม่ได้อันนี้ดูไม่ได้
มีพี่ลิซ่าด้วย
อันนี้ดูไม่ได้
เอ้ยอันนี้ดูได้ อันนี้ดูได้ อันนี้ดูได้
อันนี้ชอบส่วนตัว
เดี๋ยว
เฮ้ยแป๊บนึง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 โอ้โหอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ผมสแกนให้ก่อนนะ
ทำไมก็มีหลายอย่างอะยังไงอะ
อันนี้ไม่ได้เอ้ย ตาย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 
อันนี้คือหนึ่งในการของเจมีไนน์นะอยากรู้ว่า
แต่ว่าโอ้ยมีอีกหลายเลยแต่ดูไม่ได้ดูไม่ได้
อันเนี้ย
ทำไมอะ
อันนี้ ให้ดูได้แค่พี่ลิซ่าคนเดียวเพราะว่าฉันรักมานาน
แสดงว่ามีหลายคนเหรอ โอ้ยังไงอ่ะไหนบอกเป็นยังไง
จริงๆมีพี่คารีน่าด้วยคารีน่า aespa อันนี้พี่
อ่า
ไม่จริ
มุก